ถูกใจใครถอดเพชรทองให้ทันที อดีตนักร้องลูกทุ่ง ศรเทพ ศรทอง สู่นักธุรกิจยาสมุนไพร หนึ่งพัน ล้าน โด่งดังสุดๆกับเพลงส่งแอ๋วเรียนราม สำหรับนักร้องรุ่นใหญ่ ศรเทพ ศรทอง ซึ่งทุกวันนี้เพลงดังกล่าวก็ยังเป็นอมตะ นอกจากเพลงแล้วเรื่องชีวิตส่วนตัวของนักร้องคนดังก็ยังเป็นที่สนใจมากๆ เพราะแววว่าถ้าถูกใจใครจะถอดเพชรและสร้อยทองให้ทันทีหากพูดถึงนักร้องลูกทุ่งคนนี้ เด็กสมัยนี้น้อยคนที่จะรู้จักครับ แต่หากย้อนกลับไปในรุ่นพ่อรุ่นแม่ เชื่อว่าชื่อและเพลงของเขายังคงเป็นที่รู้จัก และฟังกันอยู่ทุกวันนี้แน่ๆ กับศรเทพ ศรทอง ผู้ขับร้องเพลงลูกทุ่งส่งแอ๋วเรียนราม แต่ทุกวันนี้เขาผันตัวมาเป็นนักธุรกิจสมุนไพร จนประสบความสำเร็จนับพันล้านบาท ซึ่งเขาจะมาเปิดเผยชีวิตของเขาผ่านรายการวูดดี้เกิดมาคุยครับศรเทพ ศรทอง นักร้องลูกทุ่งที่ประสบความสำเร็จจากเพลงส่งแอ๋วเรียนราม และผันตัวหันมาจับธุรกิจสมุนไพร ซึ่งในตอนแรกโดนเรื่องเครื่องหมายการค้า นาลายทอง และได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นศรเทพนารายทอง จนทุกวันนี้มีรายได้เฉลี่ยวันละ สองล้านบาท ซึ่งปัจจุบันมีบ้านบนพื้นที่นับสิบไร่ที่เรียกว่าวังนารายทอง ซึ่งภายในนั้นมีรถยนต์หรูนับสิบคัน โรงถ่ายรายการ ถ่ายละครและมิวสิกวิดีโอ สถานีดาวเทียม และสถานีวิทยุไว้จัดรายการ มีตำหนักเทพ และพิพิธภัณฑ์สมุนไพรโบราณนับหนึ่งร้อยปีอีกด้วย สำหรับการจัดรายการวิทยุ ทุกวันนี้เขาจัดรายการในช่วงสามทุ่มถึงหกโมงเช้า จัดรายการโดยมีการสาบานตน อันเป็นเอกลักษณ์ตำหนักเทพ เปิดไว้ให้ผู้ศรัทธามาสวดมนต์และปฏิบัติธรรม ทุกวันพฤหัส โดยมีการแจกน้ำสมุนไพรฟรี และสุดท้ายยังมีการเปิดพิพิธภัณฑ์สมุนไพรโบราณ ที่ทำการเก็บสมุนไพรนับหนึ่งร้อยปี ไว้เป็นที่ศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับสมุนไพรอีกด้วย และทุกวันนี้รวมมูลค่าธุรกิจและทรัพย์สินทั้งทองคำและเครื่องเพชร และรถที่สะสมไว้ บ้านสตูดิโอต่างๆก็รวมๆแล้วมีมูลค่าน่าจะถึงหมื่นล้านบาทเลยล่ะค่ะ